สู่ช่องของผมอีกเช่นเคยวันนี้จะมาสอนสร้างมณฑป นี่ไม่ใช่ดิบุษบกก็ทรงอย่างนี้แหละ กูไปเจอจาก RUSSIA วิลเลจเจอร์แมปมา ไอ้สวยแหละ นี่ทางขึ้นทางลง ตรงนี้ ส่วนช่อฟ้า เราเริ่มสร้างกันเลยอุปกรณ์ก็จะมีอันนี้ บล็อก copper ไม้ รั้วไม้แล้วก็ไม้สีต่างๆที่จะเอาอะไรก็ได้เนี่ยอันเนี้ย ถ้า3หรือ4อันนี้ แล้วก็บล็อกไม้ธรรมดามาเป็นแกนแล้วก็บล็อกไม้โอ๊ก โอ๊กลุก วูกแล้วก็อันนี้ไม่จำเป็นนะเก้าอี้กับเนี่ยเพราะมันเป็น mod อันนี้เสากับรั้วนี่ เสากับรั้วนี่คุณจะเปลี่ยนอะไรก็ได้นะ มา เริ่มสร้างกันเลยเริ่มจากฐาน ไปถึงส่วนหลังคา แป๊บนึงนะกูจะสร้างตรงไหนวะตรงนี้ดีกว่า นี่ใช้แค่2บล็อก สัตว์ผิดอีกแล้ว นะฮะแล้วก็มาทำเป็นนี่ทรงธรรมดาอยู่ นี่จะเป็นทรงธรรมดาแล้วขั้นตอนที่2ก็อย่างที่เห็น ใช่เราต้องทำคว่ำ ให้มันหงายขึ้น นี่ให้มันหงายเงี้ยเป็นฐานด้วย <coughs> มันฐานผ้า แล้วก็เอารั้วมา ต่อแค่2บล็อก แต่คุณอาจสามารถเปลี่ยนเป็นไอ้นี่เสาหินก็ได้ ผมทำ2แบบไว้ให้ อ่ะฮะ จากนั้นก็ปิดตรงนี้ให้มันเหมือนทำม่านแบบมันมีรั้วออกข้างนอกอะ1 2 3 4อ๋อเชี่ยผิดด้านตรงนี้ นี่ก็ผิดด้านอีกเฮ้ยเหี้ย นี่ให้ทรงมันดูอย่างเงี้ย หลังจากนั้นเราก็ต่อไม้ขึ้นไปข้างบน3คูณ3ก็คือ9บล็อกเอามาต่ออย่างเงี้ยเป็นบนเพดาน นี่อย่างนี้ <coughs> แต่ที่เหลือจะทำอะไรก็คือขึ้นอยู่กับดุลพินิจของทุกคนนะครับ ต่อเข้าไปเดี๋ยวกูปรับไปกลางวันก่อนไอ้เหี้ยจะตอนกลางคืนละ เดลิชาม ปิดแป๊บแป๊บ แต่กูจะต่อให้มันเป็น3ทำไมวะ แล้วถ้าต่อเป็น2มันจะคือเป็น3นะมั้ง เนี่ยทรงนี้ก็ทำได้ นี่เป็นทรงบล็อก copper นะ แล้วก็ต่อยื่นออกมาเหมือนทรงบ้านเลยอะ ตรงไหนก็ผิดก็เคาะไป แล้วก็แปะแถวริมนี้เหมือนทางบันไดเหมือนเดิมแล้วก็ให้เชื่อม ชั้นสองทำเหมือนกัน อันนี้เดี๋ยวเข้ามาต่อ แป๊บหนึ่งทำอันนี้ ทำทั้งหมด4ด้านนี้เด1 2 3 1 2 3 4ไม่ใช่ดิ1 2 3 4ตรงนี้ เชี่ยวจะงงมากแล้ว เนี่ยต่อให้มันเป็นทรงนี้หมดเลยทรงจั่วแต่มัน จั่วมุม ไม่มีเสียงพัดลมแทรกก็ขออภัยด้วยพอดีกูร้อน ต่อยื่นเท่าไหร่ก็ได้นะทุกคนแต่ถ้าแนะนำอย่าให้มัน3ขึ้น แบบ2ห้ามยื่นออกมา2บล็อกเพราะว่าบล็อกที่3เราจะเอามาปิดเป็นตัวเล็มๆเนี่ยตัวเล็มๆไอ้ตัวเนี้ย ให้มันสวยงามมันเหมือนหน้าจั่วจั่วแบบหน้าวัดอะ นะแล้วก็แปะนี้ เก็บความสวยงามด้วยบล็อก copper ส่วนใหญ่ผมจะใช้บล็อกเขียวนะผมชอบบล็อกเขียว แต่จริงผมไม่ได้เอาเขียวแบบนี้นะผมเอาเขียวอือเลย แบบเขียวสนิทอยู่นะวะ แบบกูเหลือ4เลยสัตว์เลย บันไดบันไดบันได นี่ส่วนใหญ่ผมจะเอาเขียวปิดไปเลย อันนี้เขียวปิดได้เหรอวะ น่าจะใช่ก็ไม่เป็นไร กูต่อจาก RUSSIA วิลเลจเจอร์แบบนั้นมันสวยไงกูก็เลยเอามาสอนให้ ไปดูจากสอนสร้างนะถึงรู้ว่าต้องทำยอดยังไงให้มันสวยเพราะว่าแต่ก่อนกูต่อบล็อกอันบล็อกล้วนเดียว เคล็ดลับจากหมู่บ้านวิลเลจเจอร์ ที่ผมรู้ก็คือเราต้องเล็มไปตรงนี้ ให้มันหงาย หันไปทางข้าง แบบนี้แล้วก็ไปติด แล้วก็จะได้แบบนี้ ถ้าดูไม่เข้าใจก็ดูไปสัก 2-3 รอบอะ เล็มให้หมด4มุมเลย หนีเล็มให้หมด ต้องเชื่อกูอาทิตย์หนึ่ง นี่เสร็จแล้วเราก็จะได้ทรงแบบนี้ ซึ่งต่อไปกูจะทำอะไรต่อวะ กูยังไม่เอายอดนะ เก็บยอด เก็บส่วนยอดเอาไว้ก่อน กูจะมาทำไอ้นี่ ส่วนทางขึ้น เนี่ยก็ง่ายๆ ส่วนทางขึ้น หนึ่ง สอง สาม ต่อไป หนึ่ง หนึ่ง สอง แล้วก็ตรงนี้มาปิด ข้างใต้เป็นไม้ แล้วก็เอาขึ้นไป มาได้เวลาส่วนยอดแล้ว ขึ้นอยู่กับว่าดุลพินิจของทุกคนจะชอบสีไหนนะ ทอช ตะเกียง ตะเกียงไฟแห่งความ เอ๊ะ พอดีด้วยว่ะ แล้วก็มาปักตรงนี้ เอารั้วหิน แล้วก็สีอะไรก็ได้ แต่ผมจะใช้สีนี้ดีกว่า แล้วก็รั้วไม้ แล้วก็ไอ้บล็อกกรงที่เขาเอาไว้ต่อทำเป็นรูปกรง แล้วก็ทอช มันก็จะเหมือนช่อฟ้าเหมือนเจดีย์อยู่อะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็เหมือนอันเนี้ยทุกคน หนึ่ง สอง แล้วก็สาม แล้วตัวที่สี่ก็แปะไว้ข้างบน ทำไปให้มันครบสี่ ทำไปให้มันครบสี่จั่วนะ ถ้าบางช่วงไม่ดีก็ขออภัยด้วย ดูตามรูปเองก็แล้วกัน นี่ ต่อไป ขั้นตอนที่สอง แล้วขั้นตอนที่สองของการทำยอดก็คือ หนึ่ง สอง เอาไว้แปะริมๆ หลังจากยอดไปหนึ่ง เนี่ย ห่างไปหนึ่งกัน ก็หนึ่งบล็อก ชีดบล็อกไม้อยู่ไหนวะ กูต้องเอาจากในหีบอีก มาต่อบล็อกไม้ หนึ่ง สอง สาม สี่ เอาตรงสี่ทิศแล้วก็หนึ่ง สอง ปักขึ้นมา เอ้ยวะ กูต้องดูรายละเอียดจากไอ้ตัวนี้ เงียบดิ เงียบดิ อัดคลิปอยู่ก็ไม่ฟัง นี่นะ แล้วก็ขั้นตอนที่สอง สีตามดุลพินิจเหมือนเดิม นี่มันเป็นอย่างนี้กูใช้อย่างนี้แม่งเลย ใช้ตะเกียงเสริมไป หนึ่ง สอง ดูตามภาพเองนะ ถ้าไม่ได้ยิน สาม สี่ บล็อกกรง บล็อกต่อเป็นรูปกรง ก็ใช้เหมือนกันเลย เอาเสียง เออ นี่ ทำเหมือนกันเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ เด็มขึ้นอีก ใช้เหมือนเดิม หนึ่ง สอง สาม สี่ ซึ่งถ้าเพิ่มความสวยเคล็ดลับก็คือต้องต่อยอดเพิ่มขึ้นไปอีก ก็คือเอาตัวนี้ไป แล้วก็ใส่ ปักท็อช อันนี้ทรงยังไม่เสร็จนะ 70-80 นี่แล้วก็ทำเหมือนเดิมอ่ะ นี่ทรงเดโมไปหน่อย มาต่อ อันนี้ปักใส่ตะเกียง ตะเกียงธรรมดากับตะเกียงดวงยาสลับทิศคู่กัน แต่จากนั้นก็เอาตะเกียงไฟมาไว้ข้างล่าง แล้วก็ตะเกียงฟ้า ไฟ แล้วก็ตะเกียงสีฟ้า นี่ก็จบไปแล้ว เสร็จแล้ว ที่เหลือก็ใช้ตะเกียง Possibility Map นี่หว่า เดมตรงไหนก็ได้ แต่ผมจะใช้เป็นอย่างนี้ดีกว่า มันจะได้ดูสวยขึ้นด้วย มันจะเดม ไม่ใช่ทรงเลนดิ มันจะเป็นตะเกียงข้างๆแล้วก็สลับกันด้วยตุ่ม นะฮะ ได้แล้ว ทิศที่สอง มุมสาม สลับกันไปนะ เพื่อไม่ให้สีมันดูสีเหมือนกันนะ มันน่าเบื่อ สี่ เอ้า ที่ทำสีเดียวกันเฉย นี่ นี่ก็ทรงประมาณนี้ แต่ที่กูทำอย่างนี้เป็นทรงอีกแบบหนึ่ง ทรงมันก็จะได้แค่ประมาณนี้นะ ถ้าไม่มี mod แต่ถ้ามี mod มันจะเป็น นี่แล้วก็แปะม่านไป ขั้นตอนก็คือแปะม่านเป็นตามนี้ mod นี้ฟรีดาวน์โหลดนะ ในหน้า Marketplace โอเค หนึ่ง สอง สาม แล้วก็เอาเก้าอี้มา เชี่ย กูจะไปทุบทำไม นี่ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็ผสมแบบสองปราสาทนี้ อันนี้จะยืดสามบล็อก อันนี้สองบล็อก ทรงมันก็ดูสวยแหละ มา แต่คราวนี้จะพาไปดูว่า Villager Map ว่ามันจะเป็นยังไง บางช่วงไม่ได้ยินกูขออภัยหลายครั้งเลย แบตกูเหลือ 38 ไม่วู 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 เอ๊ะวะ นี่เจอละ รอสักครู่ มาต่อช่วงที่สองนะ มา นี่ ดูทรงให้ดีๆนะ แต่ที่ใส่อย่างเงี้ยเพราะว่าทรงมันเป็นนี่ ปราสาทคูณสอง จั่ว ใครมันเสือกนั่งบนบัลลังก์กูวะ ส่วนใหญ่ผมเป็นผู้ใหญ่บ้านนะ ตั้งแต่เป็นผู้ใหญ่บ้านเพราะผมสร้าง ไฟล์ของกูคือได้มานะ นี่ เอ้า เชี่ย กูจะปักเตียงตรงนี้ทำไมวะ นี่มันก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงแค่เล็กน้อยนะ แต่ที่ใส่ให้สีมันอย่างนี้เพราะ shader ใหม่ ถ้าใส่ไอ้นี่ mod ไอ้ mod ตำรวจ Villager สีมันจะจาง ก็เลยเปลี่ยนสีมันดูดีเป็นจัง ก็เลยเปลี่ยนสีดูดีมันเป็น jungle เนี่ยนะ เนี่ยทรงก็แบบเนี้ย ตะเกียงแดงสลับน้ำเงิน แต่ยอดให้สูง สูงกว่า นี่ก็สูงกว่าประมาณนี้ แค่นี้ แค่นี้สำหรับผมก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ